หนังสือ Brian Tracy on Goals ยี่สิบเอ็ด หลักการตั้งเป้าหมายที่ใช้ได้ผลตลอดชีวิต หากคุณเชื่อว่าตัวเองถูกลิขิตมาให้ประสบความสำเร็จ คุณจะทำอะไรให้แตกต่างไปจากเดิม หากคุณไม่มีความชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองต้องการคุณก็จะได้ในสิ่งที่ไม่ต้องการ จงเขียนเป้าหมายของคุณออกมาวางแผน เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายเหล่านั้นแล้วลงมือทำตามที่วางแผนไว้ทุกคน คนธรรมดาที่เป้าหมายชัดเจน สามารถแซงพวกอัจฉริยะที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองต้องการอะไรได้แบบไม่เห็นฝุ่น หนึ่ง จุดเริ่มต้น สิ่งที่ยอดเยี่ยมไม่ใช่จุดที่เราอยู่แต่เป็นทิศทางที่เราเรามุ่งไป การใช้ชีวิตโดยไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ก็เหมือนกับการขับรถท่ามกลางหมอกหนาไม่ว่ารถคุณจะทรงพลังสักแค่ไหนคุณก็จะชับอย่างเชื่องช้าและไม่มั่นใจ คุณยังไม่จำเป็นต้องรู้ว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไงในตอนแรก แค่ตัดสินใจให้แน่ชัดว่าต้องการอะไร ถ้าคุณทำได้ทุกอย่างคุณจะอยากเป็นอยากมีหรืออยากทำอะไรกันแน่ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความหมาย ชีวิตตอนนี้ควรเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแล้ว ต้องทำอะไรบ้าง ถึงจะไปถึงเป้าหมายอะไรที่ควรลงมือทำทันที สอง รับผิดชอบชีวิตของคุณ ทุกคนอาจจะเคยหัวเสียกับเรื่องที่ผิดพลาดบางครั้ง อาจเกิดจากเราเองบางครั้งเกิดจากคนอื่น การพูดว่าฉันรับผิดชอบเอง ทำให้คุณไม่มีเหตุผลที่จะรู้สึกโกรธ ไม่มีใครสามารถทำให้คุณรู้สึกต่ำต้อยได้ถ้าคุณไม่ยินยอม จงมองว่าคุณคือเจ้านายของตัวเอง สร้างกลยุทธ์ให้ตัวเอง คุณจะบริหารตัวเองยังไง จะจัดการเงินตัวเองยังไง จัดการความสัมพันธ์กับคนรอบตัวยังไง จงเป็นหุ้นเติบโต อะไรคือกลยุทธ์ที่จะช่วยให้คุณมีรายได้สูงขึ้นปีละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปี คนที่เชื่อว่าพวกเขาควบคุมชีวิตตัวเองได้เต็มที่จะรู้สึกแข็งแกร่งมั่นใจ ทั้งยังมองโลกในแง่บวกพวกเขาจะรู้สึกดีกับตัวเองแบบสุดๆ ในทางตรงกันข้ามคนที่เชื่อว่าตัวเองถูกควบคุมจากปัจจัยภายนอกเช่น เจ้านายค่าใช้จ่ายชีวิตคู่ปัญหาในวัยเด็กคนกลุ่มนี้จะรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยส่งผลให้พวกเขาอ่อนแอโกรธหวาดกลัวคิดลบ ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้รับผิดชอบมากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งรู้สึกว่าตัวเองควบคุมชีวิตมากขึ้นเท่านั้น และยิ่งรู้สึกว่าตัวเองควบคุมชีวิตได้มากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งมีความสุขและมั่นใจมากขึ้นเท่านั้น สาม กำหนดค่านิยมของคุณให้ชัดเจน ยิ่งค่านิยมของคุณชัดเจนมากเท่าไหร่การกระทำของคุณก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับค่านิยมของตัวเองมากขึ้นเท่านั้น ถ้าคุณยึดว่าในค่านิยมว่าโลกใบนี้น่าอยู่และเชื่อว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จคนก็จะคาดหวังว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนมีประโยชน์ต่อคุณในทางใดทางหนึ่ง คุณจะมีความสุขที่สุดก็ต่อเมื่อสิ่งที่ทำนั้นสอดคล้องกับค่านิยมของตัวเอง การกำหนดค่านิยมให้ชัดเจนจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการมีประสิทธิภาพสูงและการประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ก่อนจะปีนบันไดความสำเร็จคุณต้องดูให้แน่ใจว่าบันไดนั้นพาดอยู่ถูกอาคาร จงจำไว้เสมอว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณมาจากไหนแต่อยู่ที่ว่าคุณกำลังมุ่งหน้าไปทางไหน ยิ่งทำในสิ่งที่สอดคล้องกับอุดมคติของตัวเองมากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งชอบเคารพตัวเองและมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น ลองเขียนคำไว้อาลัยสำหรับงานศพตัวเอง คุณสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรบ้างเพื่อใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับค่านิยมของตัวเองมากขึ้น สี่ วิเคราะห์ความเชื่อของคุณ คุณไม่เชื่อในสิ่งที่เห็นแต่คุณจะเห็นในสิ่งที่ตัวเองเชื่ออยู่แล้ว เราค้นพบว่าคนเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ด้วยการเปลี่ยนทัศนคติ ความเชื่อที่เลวร้ายที่สุดคือความเชื่อที่สร้างข้อจำกัดให้ตัวเอง คนเราแค่ฉลาดหรือเก่งกว่าคนอื่นในบางเรื่องและบางเวลาเท่านั้น อย่าดูถูกตัวเองหรือมั่นใจเกินไป ความเชื่อเป็นสิ่งที่คุณต้องสร้างขึ้นมาไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมาแต่เกิด ถ้าไม่รู้จะเชื่ออะไรผมขอแนะนำให้คุณเลือกเชื่อว่าฉันถูกลิขิตมาให้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในชีวิต จงแกล้งทำไปจนกว่าคุณจะทำได้จริงๆ คุณคิดอะไรคุณก็มักจะได้อย่างนั้น ถ้าคุณคิดว่าตัวเองทำไม่ได้คุณก็จะทำไม่ได้ หากคุณเชื่อว่าตัวเองถูกลิขิตมาให้ประสบความสำเร็จคุณจะทำอะไรให้แตกต่างไปจากเดิม ห้า สร้างอนาคตของคุณเอง มุมมองระยะยาวคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการตัดสินความสำเร็จในด้านการเงินและชีวิตส่วนตัว ลองถามกับตัวเองว่า ถ้าอยากสร้างอนาคตที่สมบูรณ์แบบฉัน ต้องทำสิ่งใดให้สำเร็จบ้าง เรามักประเมินสิ่งที่ตัวเองน่าจะทำสำเร็จในหนึ่งปีไว้สูงเกินไป แต่ประเมินสิ่งที่ตัวเองน่าจะทำสำเร็จในห้าปีไว้ต่ำเกินไปอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันมีรายได้เท่าไหร่ รูปแบบการใช้ชีวิตของฉันเป็นอย่างไร ฉันอาศัยอยู่ในบ้านแบบไหน ฉันขับรถยนต์รุ่นอะไร สินค้าราคาสูงประเภทใดบ้างที่ฉันซื้อให้ตัวเองและครอบครัวใช้ ฉันมีเงินเก็บอยู่ในธนาคารเท่าไหร่ ฉันออมเงินและลงทุนเท่าไหร่ในแต่ละเดือนและแต่ละปี ฉันอยากมีทรัพย์สินมากแค่ไหนตอนเกษียณ จินตนาการถึงชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ชีวิตครอบครัวคุณเป็นอย่างไร ใครบ้างที่ยังอยู่ในชีวิตของคุณและใครบ้างที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณแล้ว คุณใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนและรู้สึกอย่างไร บ้านของคุณเป็นอย่างไร หากห้าปีข้างหน้าชีวิตของคุณสมบูรณ์ในทุกด้านความสัมพันธ์ของคุณกับบรรดาคนสำคัญในชีวิตจะเป็นอย่างไร อีกห้าปีข้างหน้าคุณเพิ่มความรู้และทักษะใดให้ตัวเองบ้าง หก กำหนดเป้าหมายที่แท้จริงของคุณ เป้าหมายของคุณต้องชัดเจน วัดผลได้และสมเหตุสมผลมีขอบเขตเวลาไม่ใช่ทำไปเรื่อยๆ ต้องท้าทาย ให้คุณอยากทำ และไม่เวอร์จนคุณท้อและต้องสอดคล้องกับค่านิยมของคุณ ไม่ขัดแย้งกันเอง รวมถึงต้อง balance ในแง่อาชีพการเงินครอบครัวสุขภาพด้วยและที่สำคัญที่สุดคือจะมีหลายเป้าหมายได้แต่ต้องมีอันที่ชัดเจนที่สุด เขียนเป้าหมายสิบอย่างแล้วเลือกมาอย่างหนึ่ง สิบสอง step หนึ่ง หากคุณเลือกได้แค่เป้าหมายเดียวคุณจะเลือกอะไร สอง จงเชื่อว่าคุณจะทำได้ สาม เขียนเป้าหมายของคุณออกมา สี่ ระบุจุดเริ่มต้นของคุณถ้าอยากลดน้ำหนักก็เริ่มจากชั่งตอนนี้เลย ห้า ระบุเหตุผลว่าทำไมคุณต้องการสิ่งนั้น ลิสต์ประโยชน์ของมันออกมา หก กำหนดเส้นตายถ้าเป้าหมายใหญ่มากให้แบ่งออกเป็น Milestone เจ็ด ระบุอุปสรรคที่ขวางคุณเอากฎ แปดสิบ ยี่สิบ มาใช้กำจัดอันที่สำคัญสำคัญก่อน แปด ระบุความรู้และทักษะเพิ่มเติมที่ต้องใช้อะไรที่เราต้องฝึก เก้า ระบุคนที่คุณต้องการขอความช่วยเหลือทำยังไงให้เขามาช่วยเรา สิบ วางแผนรวมทุกสิ่งเข้าด้วยกัน สิบเอ็ด หมั่นจินตนาการถึงเป้าหมายคุณ สิบสอง อย่าล้มเลิก เจ็ด เลือกเป้าหมายหลักที่ชัดเจนที่สุดของคุณ เหมือนเวลาคุณอยากได้รถสปอร์ตสีแดงตอนแรกก็ไม่ค่อยเห็นหรอกพออยากได้เท่านั้น และเห็นรถคันนั้นทุกที่เลยไม่ว่าจะไปที่ไหน คุณจะมองเห็นรถสปอร์ตสีแดงชัดขึ้นมาทันที เพราะสมองคุณกำลังมองหา เป้าหมายต้องเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาจริงๆ ชัดเจนขนาดเด็กยังเข้าใจได้ว่าคุณอยากได้อะไร ต้องวัดผลได้และระบุจำนวนไว้อย่างชัดเจน เช่นอยากมีรายได้ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เค ยู เอส ดี ต่อปีในปี สองพันยี่สิบห้า สมเหตุสมผลด้วยถ้ามากไปคุณจะเลิกทำเพราะไม่มีทางทำได้ ลองตั้งเป้าหมายที่มีโอกาสสำเร็จ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นง่ายไป หากคุณรู้อย่างแน่นอนว่าตัวเองไม่มีทางล้มเหลวสิ่งสำคัญเพียงหนึ่งเดียวที่คุณจะวาดฝันคืออะไร ฝึกเขียนเป้าหมายสิบอย่างแล้วถามว่าในบรรดาเป้าหมายเหล่านี้อันไหนจะส่งผลดีต่อชีวิตเรามากที่สุด เขียนสิ่งต่างๆที่คุณสามารถทำได้เพื่อเข้าใกล้เป้าหมายให้มากขึ้น จากนั้นลงมือทำอย่างน้อยหนึ่งอย่างทันทีและจงทำทุกวัน แปด เริ่มจากจุดเริ่มต้น โจทย์ของคุณคือการเชื่อมช่องว่างระหว่างจุดที่คุณอยู่ในตอนนี้กับเป้าหมายที่คุณอยากไปให้ถึง ถ้าคุณมีเป้าหมายด้านการเงินลองหาค่าตัวต่อชั่วโมง โดยการเอารายได้ต่อปี สองพันแปดสิบ หรือรายได้ต่อเดือน หนึ่งเจ็ดสาม แล้วลองหาดูว่ารายได้ที่คุณต้องการในอนาคตต้องหาเงินให้ได้ชั่วโมงละเท่าไหร่ คุณจะเห็น แกป จงอย่าทำในสิ่งที่ก่อให้เกิดรายได้ต่ำกว่าค่าตอบแทนรายชั่วโมงที่คุณต้องการ ถ้าคุณไม่เข้าขั้นเดือดร้อน ให้เอาเวลาไปทำให้ตัวเองคู่ควรกับรายได้นั้น ลองคำนวณเป้าหมาย สิ่งที่คุณมีคุณจะรู้ว่าแต่ละวันแต่ละชั่วโมงต้องหารายได้เท่าไหร่ จำไว้ว่าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ อะไรฉุดรั้งคุณไว้ไม่ให้ไปถึงเป้าหมายทำไมคุณไม่ได้เงินเดือนมากกว่านี้ ถ้าคุณไม่รู้ก็ลองถามหัวหน้าคุณดู สินทรัพย์ทางการเงินที่มีค่าที่สุดของคุณก็คือศักยภาพในการสร้างรายได้ สิ่งใดที่เรายังไม่ได้ทำและควรเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้และสิ่งใดที่เราควรเลิกทำโดยสิ้นเชิง การทุ่มเวลาให้กับการประเมินสถานการณ์ของตัวเองอย่างรอบด้านและซื่อสัตย์ก่อนก้าวไปยังเป้าหมายที่คุณต้องการจะช่วยให้คุณประหยัดเวลาได้หลายเดือนหรือหลายปีเลยทีเดียว เก้า ตั้งเป้าหมายทางการเงินและไปให้ถึงปลายทาง เงินอาจไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตแต่มันก็สำคัญเทียบเท่ากับออกซิเจน อย่าหลอกตัวเอง ใช้ สิบสอง ขั้นตอนที่อยู่ในบท หก ลองเขียนวิธีดู สิบ เป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาอาชีพคุณ รายได้ถูกกำหนดโดย สาม ปัจจัย หนึ่ง สิ่งที่คุณทำ สอง คุณทำสิ่งนั้นได้ดีแค่ไหน สาม ระดับความหายากในการหาผู้อื่นมาแทนคุณ ไม่มีใครเก่งหรือฉลาดกว่าคุณคนเราแค่เก่งหรือฉลาดกว่ากันในบางเรื่องเท่านั้น กฎเหล็กของการพัฒนาตัวเองคือคุณสามารถเรียนรู้ทุกสิ่งที่จำเป็นเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายของตัวเองได้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ในทุกเรื่องโดยปราศจากข้อจำกัดเว้นแต่ว่าคุณจะสร้างข้อจำกัดนี้ขึ้นมาเองในความคิดและจินตนาการ ในแต่ละอาชีพจะมีทักษะที่จำเป็นอยู่ไม่กี่อย่างและคุณจะเก่งเท่ากับทักษะที่คุณเชี่ยวชาญน้อยที่สุด สิ่งที่คุณต้องทำก็คือระบุทักษะที่สำคัญออกมาแล้วพัฒนาทักษะสำคัญที่คุณเชี่ยวชาญน้อยที่สุดให้ทัดเทียบกับทักษะที่เหลือ แล้วถามตัวเองต่อว่าทักษะใดที่หากคุณพัฒนาจนเชี่ยวชาญแล้วจะส่งผลดีต่อการทำงานของคุณมากที่สุด หากคุณคิดว่ามันสำคัญต่อแผนของคุณก็ไม่มีอะไรมาหยุดไม่ให้คุณเรียนรู้มันได้แม้ว่ามันจะยากแค่ไหน สิบเอ็ด พัฒนาชีวิตครอบครัวและความสัมพันธ์ของคุณ เช่นเคยเอาไอ้เจ้า สิบสอง สเต็ปมาลองใช้ จุดที่อยากเน้นย้ำคือสเต็ป หนึ่ง สิ่งที่คุณต้องการจริงๆคืออะไรคุณหาเงินไปเพื่ออะไรทำงานหนักไปเพื่ออะไรกันแน่ เพิ่มความชัดเจนของเป้าหมาย คุณจะได้เข้าใจว่าต้องทำสิ่งใดมากขึ้นหรือทำสิ่งใดน้อยลงคุณจะได้เริ่มทำสิ่งใดที่ยังไม่ได้เริ่มทำและสิ่งใดที่คุณควรเลิกทำโดยสิ้นเชิงถ้าอยากให้ความสัมพันธ์นี้ยอดเยี่ยมที่สุด ตัวชี้วัดคุณภาพความสัมพันธ์คือผู้คนในความสัมพันธ์นั้นแบ่งปันเสียงหัวเราะร่วมกันบ่อยแค่ไหน วิเคราะห์จุดเริ่มต้นของคุณ ถามคนรอบตัวคุณว่า หนึ่ง สิ่งใดบ้างที่ฉันทำอยู่และคุณอยากให้ฉันทำมากขึ้น สอง สิ่งใดบ้างที่ฉันทำอยู่แต่คุณอยากให้ฉันทำน้อยลง สาม สิ่งใดบ้างที่ฉันไม่ได้ทำอยู่แต่คุณอยากให้ฉันเริ่มทำ สี่ สิ่งใดบ้างที่ฉันทำอยู่แต่คุณอยากให้ฉันเลิกทำโดยสิ้นเชิง สิ่งที่สำคัญจริงๆในตอนนี้คืออะไร สิบสอง สร้างเสริมสุขภาพและสมรรถภาพทางกายของคุณ นอกจากเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์แล้ว เรื่องสุขภาพก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่คุณควรตั้ง คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ทุกเมื่อ คุณสามารถตัดสินใจได้ตั้งแต่ตอนนี้ว่าจะเลือกกินอาหารและเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ออกกำลังกายอย่างเหมาะสม และนอนหลับให้เพียงพอการตัดสินใจเช่นนั้นแล้ว เดินหน้าใช้ชีวิตเต็มรูปแบบที่ดีต่อสุขภาพเป็นสิ่งที่คุณทำได้ทุกเมื่อทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณ หลังจาก Apply สิบสอง step แล้ว ความยากอยู่ที่ข้อ สอง เรื่องการเชื่อมั่น คุณอาจจะต้องหาอะไรมากระตุ้น เพื่อให้คุณอยากรักษาสุขภาพ คุณทำได้อยู่แล้ว ให้ลองคิดว่าหมอบอกคุณว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงคุณจะตายใน หก เดือนความตาย เอาชนะความกลัวด้านอื่นๆ ไปจนหมด แป้งขัดขาวเกลือน้ำตาลทรายขาว ยาพิษสีขาวสามอย่างนี้เลี่ยงได้เลี่ยง คุณสามารถลดน้ำหนักวันละ สามสิบ กรัมแบบสบายๆ ไม่หักโหมครบปีคุณจะลดได้ สิบ กิโลอย่างน้อย ความยากคือการทำให้ได้ทุกวันแต่มันแค่ สามสิบ กรัมต่อวันเองนะ ให้คุณเลือกกินอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงแต่กิน ในปริมาณที่น้อยลงและกินอย่างช้าๆ จากนั้นหยุดกินหลังจากครบ ยี่สิบ นาทีคุณก็จะลดน้ำหนักได้รู้สึกมีพลังนอนหลับได้ดีขึ้น และได้รับสารอาหารที่จำเป็นครบถ้วน ดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำอัดลมเวลารู้สึกกระหาย ถามตัวเองว่าคุณต้องเริ่มทำสิ่งใด เพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรงและรูปร่างสมส่วน สิบสาม ประเมินผลความก้าวหน้าของคุณ สาม คิดหลักคือ การตัดสินใจอย่างแน่วแน่ การทำให้เสร็จสมบูรณ์ ทำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ง่ายกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะ และทุกครั้งที่ทำงานเสร็จสมองคุณก็จะหลั่งสารเอนดอร์ฟินให้เป็นรางวัลด้วย การรู้จุดสิ้นสุด ถ้าทำแล้วไม่จบสักทีคุณก็จะเริ่มท้อหมดกำลังใจทำ และเป็นสาเหตุหลักของความเครียด ความสามารถที่นับว่าสำคัญที่สุดในโลกแห่งการทำงานคือ การไว้วางใจได้ ไม่มีสิ่งใดทำให้คุณมีรายได้สูงขึ้น และได้เลื่อนตำแหน่งเร็ว ไปกว่าการสั่งสมชื่อเสียง ในฐานะผู้ที่ทำงานเสร็จอย่างว่องไว และเรียบร้อยในเวลาที่กำหนด ถ้าคุณอ่านหนังสือวันละ สิบห้า นาที คุณจะอ่านหนังสือได้ราวปีละ สิบห้า เล่ม กำหนดจำนวนเงินขั้นต่ำที่แน่นอนสำหรับการออมและการลงทุนรายวันรายสัปดาห์และรายเดือนจากนั้น ก็บังคับตัวเอง ให้ทำเช่นนั้นให้ได้ สิบสี่ กำจัดสิ่งกีดขวาง คนที่ประสบความสำเร็จล้วนผ่านความล้มเหลวมามากกว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ จงจำไว้ว่าคุณคิดอะไรคุณก็มักจะได้อย่างนั้น ผู้คนที่ประสบความสำเร็จจะมีวิธีคิดแบบหนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่าการจดจ่ออยู่กับทางออก พวกเขาถามตัวเองเสมอว่า ฉันจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร การแก้ปัญหาคือทักษะ อุปสรรคสำคัญสองประการที่ขัดขวางความสำเร็จ คือความกลัวและความแคลงใจ โดยเฉพาะความแคลงใจในตัวเอง เราแคลงใจในความสามารถของตัวเอง เปรียบเทียบตัวเองว่าได้กว่าผู้อื่น ไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าตัวเองสามารถทำสิ่งนั้นได้หรือไม่สิ่งที่คุณเชื่อนั้นก็ถูกต้องแล้ว วิธีที่จะช่วยให้คุณเอาชนะนิสัยชอบดูแคลนตัวเองได้ก็คือการกำหนดเป้าหมายเล็กๆวางแผนแล้ว ทำตามแผนที่วางไว้ทุกวัน ตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และท้าทายจากนั้นก็หั่นมันให้เล็กลงเป็นขั้นตอนต่างๆกำหนดเส้นตายแล้ว พยายามทำสิ่งเหล่านั้นให้สำเร็จทุกวัน ลิสต์อุปสรรคออกมาจัดลำดับความสำคัญ พยายามถามซ้ำให้เจอต้นตอของปัญหา และจำไว้ว่า แต่ละปัญหาย่อมต้องอาศัยวิธีการที่แตกต่างกันไป จงระวังปัญหาที่คุณมองว่ามีต้นตอหรือทางออกเพียงหนึ่งเดียว สิบห้า คบคนที่เหมาะสม มุมมองที่คุณมีต่อชีวิตตัวตนและคุณค่าของตัวเองมักได้รับอิทธิพล จากสภาพแวดล้อมชีวิต การทำงานของคุณจะถูกปรับเปลี่ยนกำหนดและหล่อหลอมด้วยสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณรวมถึงคุณลักษณะของผู้คนที่คุณพบปะอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ไม่ว่าคุณจะทำงานตำแหน่งใดคุณจะเห็นว่าแทบทุกคนรอบตัวคือลูกค้าของคุณในทางใดทางหนึ่งแม้แต่เจ้านายของคุณ ไม่มีสิ่งใดจะช่วยให้คุณก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ดีไปกว่าการสะสมชื่อเสียง ในฐานะผู้ที่สามารถทำงานที่สำคัญที่สุด ให้ลุล่วงได้อย่างเรียบร้อยและรวดเร็ว คุณกำลังทุ่มเททำงานที่ไม่สำคัญอยู่หรือเปล่า ลูกค้าคนสำคัญที่เหลือคือเพื่อนร่วมงานของคุณ คุณควรถามเพื่อนร่วมงานแต่ละคนว่าคุณสามารถช่วยเหลือพวกเขาในเรื่องใดบ้างคุณ ควรทำสิ่งใดให้มากขึ้น หรือน้อยลงคุณควรเริ่มหรือเลิกทำสิ่งใดเพื่อช่วยให้พวกเขาทำงานได้ดีขึ้น พวกเขาจะดีช่วยเหลือคุณในภายหลังนี่คือกฎแห่งการหว่านเมล็ดและเก็บเกี่ยว คุณควรมองหาโอกาสในการช่วยเหลือและทำสิ่งดีๆ ให้กับผู้คนในองค์กรเสมอ ความสามารถที่สำคัญที่สุดคือการไว้วางใจได้ ลองรวบรวมรายชื่อ หนึ่งร้อย คนสำคัญในสายงานของคุณ อย่าสร้างสัมพันธ์กับคนไร้ประโยชน์ สิบหก วางแผนสำหรับการปฏิบัติ แผนการนั้นไร้ประโยชน์แต่กระบวนการวางแผนคือสิ่งที่ขาดไม่ได้ หลายคนรู้สึกว่าตัวเองยุ่งมากจนไม่สามารถวางแผนได้อย่างละเอียดล้วนตกอยู่ในสถานการณ์อันย่ำแย่ การวางแผนที่ดีให้ประโยชน์อยู่เจ็ดอย่าง หนึ่ง มันบีบให้คุณจัดระเบียบความคิดตัวเอง สอง มันทำให้คุณได้คิดเกี่ยวกับทุกสิ่งที่จำเป็นต้องทำเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย สาม มันทำให้คุณมองเห็นจุดบกพร่องมันเปิดโอกาสให้คุณได้ตั้งคำถาม จะเป็นอย่างไรถ้า สี่ คุณจะมองเห็นจุดอ่อนของตัวเองและหาวิธีอุดช่องโหว่ได้ทัน ห้า แน่นอนว่าคุณก็จะรู้จุดแข็งตัวเองและโอกาส หก คุณจะได้ทุ่มเททรัพยากรให้กับเป้าหมายที่ถูกต้อง เจ็ด และคุณจะไม่ต้องเสียเวลาไปกับความวุ่นวายและผิดพลาด ระบุคอขวดของแผนคุณและแก้ไขมันก่อน ระบุผลลัพธ์สำคัญและกำหนดว่าถ้าเกิดข้อผิดพลาด คุณจะทำอย่างไรเป็นลำดับแรก สิบเจ็ด บริหารเวลาของคุณให้ดี ถ้าคุณบอกผมว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรผมก็จะบอกได้ว่าสิ่งที่คุณควรทำคืออะไร กิจกรรมทั้งหมดจะถูกแบ่งออกเป็น A และ B คือสิ่งที่ทำแล้วเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น กับอีกอันคือไม่ช่วยให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายของคุณ สิ่งที่ควรทำคือเลือกทำสิ่งที่ช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมายที่ต้องการ อยากให้คุณวางแผนล่วงหน้าในวันอาทิตย์ รวมทั้งวางแผนล่วงหน้าทุกวันตอนกลางคืน แยกสิ่งเร่งด่วนออกจากสิ่งสำคัญ เอากฎ แปดสิบ ยี่สิบ มาใช้ภารกิจเดียวที่สำคัญยิ่งกว่าทุกอย่างในวันนั้น เทคนิค เอ บี ซี ดี หนึ่ง ภารกิจ A คือสิ่งที่สำคัญมาก และส่งผลต่อเป้าหมายของคุณถ้ามีหลายอันให้จัดลำดับ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม สอง ภารกิจ B คือสิ่งที่ควรทำการทำหรือไม่ทำส่งผลต่อชีวิตคุณเล็กน้อย เช่นโทรกลับหาเพื่อนที่โทรมา สาม ภารกิจ C คือสิ่งที่ได้ทำก็ดีแต่ไม่ส่งผลอะไร เช่นไปคุยเล่นกับเพื่อน สี่ ภารกิจ D คือสิ่งที่คุณมอบหมายให้คนที่ค่าแรงต่อชั่วโมงต่ำกว่าคุณได้ ห้า ภารกิจ E คือสิ่งที่คุณสามารถเลิกทำได้อย่างสิ้นเชิง จำไว้ว่าถ้า A ไม่เสร็จอย่าเพิ่งทำ B หรือถ้า B ไม่เสร็จอย่าเพิ่งทำ สี่ ทุกครั้งที่คุณเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างก็เท่ากับว่าคุณตัดสินใจที่จะไม่ทำสิ่งอื่นๆ ซึ่งคุณสามารถทำได้ ลิสต์คำถามที่ควรถามตัวเอง ทำไมบริษัทจ้างฉัน กิจกรรมที่มีคุณค่าสูงสุดของฉันคืออะไร ทักษะที่สำคัญในการทำงานของฉันมีอะไรบ้าง สิ่งใดที่มีเพียงฉันเท่านั้นที่ทำได้และหากฉันทำสิ่งนั้นได้ดีก็จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงให้กับบริษัทได้ ฉันควรทำสิ่งใดในตอนนี้จึงจะใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าที่สุด สิ่งที่สำคัญมากที่สุดต้องไม่ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของสิ่งที่สำคัญน้อยที่สุด ดังนั้นคำว่า ไม่ จึงนับเป็นคำพูดที่ดีที่สุดสำหรับการบริหารเวลา โดยคุณต้องพูดว่า ไม่เมื่อมีสิ่งใดก็ตามที่ไม่ช่วยให้คุณใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าที่สุดเข้ามา สิบแปด ทบทวนเป้าหมาย การทบทวนเป้าหมายทุกวันนั้นทรงพลังที่สุด เขียนเป้าหมายของคุณออกมาทุกวัน คนส่วนใหญ่ไม่เคยเขียนเป้าหมายสูงสุดสิบอย่างของตัวเองออกมาเลย กฎการเขียน สาม พี Positive เขียนเป็นประโยคเชิงบวก Present เป็นปัจจุบัน Personal เกี่ยวข้องกับคุณโดยตรง แทนที่จะเขียนว่าฉันจะมีรายได้ ห้าหมื่น ดอลลาร์ภายใน สิบสอง เดือน ให้เขียนว่าฉันมีรายได้ ห้าหมื่น ต่อปี เพื่อกระตุ้นจิตใต้สำนึกของคุณ ระบุเส้นตายของเวลาให้ชัดเจน เขียนเป้าหมาย สิบ อย่างทุกวัน โดยใช้รูปประโยคเชิงบวก เป็นปัจจุบันและเกี่ยวข้องกับคุณโดยตรง แต่ละวันเป้าหมายอาจจะแตกต่างกันออกไป ช่วงเวลที่ดีที่สุดในการตั้งค่าการทำงานของจิตใต้สำนึกคือตอนตื่นนอนกับก่อนนอน สิบเก้า จินตนาการถึงเป้าหมายเสมอ นึกภาพความสำเร็จที่คุณปรารถนา คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่จินตนาการถึงภาพของความสำเร็จที่ตัวเองต้องการไว้ล่วงหน้า จินตนาการถึงตัวตนที่เราต้องการจะเป็น หากคุณไม่มีความชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองต้องการคุณก็จะได้ในสิ่งที่ไม่ต้องการ ยี่สิบ กระตุ้นการทำงานของจิตเหนือสำนึก ผมย้ำมาตลอดว่า คุณคิดอะไรคุณก็มักจะได้อย่างนั้น เลือกเป้าหมายหลักที่ชัดเจนที่สุด จากนั้นจินตนาการภาพของเป้าหมายอย่างนั้น จนชัดเจนซ้ำไปซ้ำมาด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมว่า มันจะกลายเป็นความจริงในเวลาที่เหมาะสมอย่างแน่นอน ยี่สิบเอ็ด บากบั่นจนกว่าจะประสบความสำเร็จ เมื่อมีทักษะและความเพียรก็แทบไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้ ผลงานอันยอดเยี่ยมมิได้เกิดจากความแข็งแกร่งแต่เกิดจากความอุตสาหะ ความกลัวกับความไม่รู้เป็นสิ่งที่มาพร้อมกัน หาให้เจอว่าคุณกลัวอะไร จัดลำดับความกลัวแล้วตอบคำถามเหล่านี้ หนึ่ง ความกลัวนี้ฉุดรั้งชีวิตของฉันอย่างไรบ้าง สอง ความกลัวนี้มีประโยชน์ต่อฉันอย่างไร หรือเคยช่วยฉันไว้อย่างไร สาม ฉันได้อะไรจากความกลัวนี้ จะเป็นอย่างไรถ้าคุณได้คุยกับคนที่เก่งสุดๆสักคน แล้วถ้าหนึ่งร้อยคนละหรือ หนึ่งพัน คนชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ปัจจัยสู่ความสำเร็จมีแค่สอง อย่าง หนึ่ง การเริ่มลงมือทำ สอง การยึดมั่นอยู่กับสิ่งนั้น สิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดไม่ใช่การไม่เคยล้มเลยสักครั้งแต่คือการลุกขึ้นมาทุกครั้งที่ล้มต่างหาก ดังนั้นหากคุณชอบเนื้อหาในช่องนี้โปรดสละเวลาสักครู่เพื่อกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe การสนับสนุนของคุณมีความหมายทุกอย่างสำหรับเราและช่วยให้เป็นกำลังใจว่าจะสามารถสร้างเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมเพื่อให้คุณเพลิดเพลินต่อไปได้ขอบคุณครับ